สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนครับ
หาเบิ่งนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เดชสกลคนบ้านขมิ้นอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะพี่น้องเด้อขณะนี้เวลาประมาณสามโมงครึ่งครับพี่น้อง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะพี่น้อง ลุงตู่ก็มาถ่ายทอดบรรยากาศความเคลื่อนไหว อ่าอยู่ทีมงานโดมให้เบิ่งอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็อาจารย์นักดนตรีเพิ่นกะ ตื่นแล้วครับ นำโดยอาจารย์หลอยมันเฮ็ดอยู่ให้กินหยังน้อมื้อนี้อาจารย์หลอย ตื่นแต่เช้าครับ หมองอยู่หมองนอนเพิ่นก็นอนนี่แหละครับพี่น้อง โอ้อาจารย์เบิร์ด หน้าขาวปากแดงแต่เช้าเด้อ
ก็ได้เก็บไว้แล้วเนาะ
สิไปทางไหนมื้อนี้
ว่าได้ไปทางไหนครับอาบอาบ
คือแต่งตัวแต่เช้าแท้มื้อนี้
อาบน้ำแล้วครับวันนี้
บ่
เมื่อเดี๋ยวพอท่านอาบน้ำปากสิบ่แดงครับ
เออเมื่อคืนได้ซ้อมบ่เมื่อคืนนี่
บ่บ่ครับน่าจะมื้อนี้แหละครับ
บ่ ทีมงานมาครบบ่
ครับ
จุ่มน้ำ
อืม
เนาะ
มือจูครับพี่น้องนี่ สวัสดีครับตะบ
ครับสูวัสดีครับ
ดโอ้ยอลังการงานสร้างเฮ็ดอยู่ให้กิน
ครับ ขอบคุณกิน
มื้อนี้คือบ่เฮ็ดอยู่ให้กินบ่ครัวมื้อนี้
พูดอะไรครับพ่อคอยพูดครับ
หาให้กินบ่แซ่บบ่เขาเปลี่ยนมือใหม่บ่
ครับ แม่นก็เปลี่ยนมือไหมแล้วครับ บ่พันนะท่าน
บ่ผ่านบ่ผ่านบ่เอาผู้ใดล่ะเฮ็ดกินแซ่บเอาเบิ่งดู
บ่ผ่านแต่ฝีมือครับหน้าตากับบ่ผ่านพร้อมไหมครับ
แม่นบ่โอ้พี่นะพี่น้อง
บ่พันบ่พัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อิหยัง ครับผม
สวัสดีครับผม
เคยได้ยินข่าวว่าอั่นปลาดุกลุยสวนผู้ใดก็เฮ็ดปลาดุกเดียว
นี่ครับนี่ครับปลาดุกลุยสวนกำลังเฮ็ดอีกแล้วครับเพิ่น
หากะเฮ็ดบ่ครับ
เพิ่นติดใจก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นอีกจักหน่อยนึง้
โอ ครับพี่น้อง
หักเลยบัดนี้
เพิ่นติดใจปลาดุกลุยสวน
แสดงว่าอาจารย์บูดเมื่อซีแล้วเขาเปลี่ยนกุ๊กแล้วพี่น้อง
ครับเปลี่ยนมือแล้วเปลี่ยนมือแล้ว
อาจารย์ร้อยอาจารย์นั้นเปียกเกียแต้นแล้ว
เพิ่นติดใจปลาดุกลุยสวน
สวัสดีครับอาจารย์นินครับ ฝันดีจังบ่ครับเมื่อคืนนี่ครับ
เออนอนหลับดีครับเมื่อคืนนี่
ยุ่งยุ่งตอบบ่
บ่มีเนี่ยครับ
หนาวบ่ครับ
อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มแน่แล้วครับ
หนาวอยู่เริ่มหนาวแล้วโอ้ครับผม
เริ่มแน่แล้ว แต่ว่ากำลังดีแหละครับกำลังดีกำลังดี
ครับ ตอนตอนนี้ก็กำลังทยอยเข้ามาครบแล้วบ่ครับตัวนี้ครับ
ครับ มื้อนี้ละซ้อมมื้อนี้ละครับ
ซ้อมมื้อนี้นะครับเนาะครับผมครับผม โอ้เฮ็ดสองหม้อพุ่นน่ะ อาจารย์ร้อยหม้อหนึ่ง
อันนั้นเขาจะเปียกหรอก
อาจารย์เปียกอีกหม้อหนึ่งป้าคืออุดมสมบูรณ์นะพี่น้อง
การเปียกเราเฮ็ดของเราดอก
ต้องประมาณนะครับ
กินอยู่หาคนนะพี่น้องแม่นธรรมดาเลย
หัวหน้าคนนี้หัวหน้าคนนี้
แสดงว่า
การเปียกเราออมเครื่องในไก่
แม่ครัวบ่อยู่เนาะมื้อนี้เนาะแม่ครัวบ่มาว่ะแม่ครัวนุ้ยยังบ่ทันมาอยู่เฮ็ดเองเลย
แม่แล้วเมื่อบาน
อันนี้คืออิหยังอันนี้นะ
คือปลาดุกครับผม
นั่นแหละ <laughs> คือว่า สิป่นบ่คือสิลุยสวนแล้วจังได๋เลย
บ่นี่ล่ะเฮ็ดนี่สิมาขึ้นมาขึ้นมันติดใจ
อิหยังเนี่ย
จานจานจานบูดมันแซ่บหลายว่าซั่น
ป่นบ่ครับป่นบ่ ป่นแม่นบ่
แต่บ่ป่นล่ะครับเทบ่พริกป่นใส่ซื่อๆนี่ล่ะซักๆเอา
<laughs> เออ
คันป่นมันบ่แซ่บแหม
อันที่ว่าลุยสวนมันจะได้ลุยสวนน่ะ
ไม่ล่ะนะครับเนี่ย
ห่วย
แต่ว่าคันคันคันลุยสวนกับผักก็ใส่เท่านั้นล่ะ
เห็นแต่บ้านทอดกรอบเลยเฮ็ดน้ำจุ้มน้ำจิ้มราดก็บ่แม่นดอก
โอ้ อันนั้นมันสูตรทั้งอันปลาคอเขาเจ้าเท่านั้นปลาช่อนลุยสวนแต่ว่าปลาดุกลุยสวนพวกผมตั้งซื้อเองซื้อดอก
อ๋อ โอ้ความจริงคือป่นปลาปลาดุกธรรมดานะครับพี่น้อง
ต้มแต่ว่าบ่ป่นครับ
ฟ้า
กินกับผักเอา ต้มแต่บ่ปน
ว้าย
เทใส่ถ้วยแล้วพริกป่นห้อยแล้วก็ซักหางซักหัวมาจ้ำมาโลดนะ
โอ้ต้มซ่าต้มซ่าถ้าสกลห้องซ่าได้เนี่ย
แบบหมู่บ้านแบบไทยบ้านนะต้มใส่ปลาแดกซื่อๆนี่ล่ะ
อ่า ส่วนเซห้า กับอัน อาจารย์นักดนตรีแล้วก็อาจารย์ร้อยครับมื้อนี้มีงานหยังเฮ็ดบ่มื้อนี้อาจารย์ร้อยมื้อนี้ บ่ไปบริจาคไสบ่อาจารย์ <laughs> ครับพี่น้องมาติดตามมาเบิ่งความมันเคลื่อนไหวข้างนอกนะครับพี่น้อง มื้อนี้โคราคารู้สึกว่าสิหยุดอีกแล้วสามมื้อแล้วพี่น้องยังบ่เห็นมาอยู่ครับ เกิดอีหยังขึ้นกับโพงหลังคาเนาะคือหยุดยาวสิเนาะครับผู้ใดรู้จักก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะพี่น้องเด้อ <laughs> คนอยู่โดมก็บ่ฮู้คือกันครับถามอาจารย์นักดนตรีก็ว่าคนละแผนกเด้อแต่บ่รู้จักเด้อ ต้องถามบอสอย่างเดียวนะพี่น้องคอมเมนต์ไปถามบอสเด้อนะครับ เพราะว่า ลุงตู่นี่ เขามา ช่วงเช้านี่บอสเพิ่นยังบ่ทีมงานบอสเพิ่นมันยังบ่ตื่นเพิ่นตื่นสายครับ เที่ยงบ่ายโมงครับเพราะว่าเพิ่นนอนดึกนะครับเป็นปกติของเพิ่นอยู่แล้วครับพี่น้อง อากาศลมพัดเย็นวีวีครับพี่น้องครับ เออ ลมหนาวเข้ามาแล้วครับ อาจารย์ทิศมานอนอยู่นี่ก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับโครงหลังคาครับวันนี้วันที่สามในวันจันทร์เนี่ย ทำงานวันนี้ คันสมมติว่าเพื่อนมาเฮ็ดงานกันมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบแล้วพี่น้องครับวันนี้ครับ วันที่ยี่สิบอะไรครับ แต่ตอนนี้ก็ยังบ่เห็นเขามาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ หรือว่าเหล็กบ่ทันมาบ่ บ่เห็นเหล็กมาส่งพี่น้องพี่น้องนี่ สงสัยเพิ่นสิโทรถามกันว่า เหล็กจะเข้าวันไหนเนาะเพิ่นสินัดเหล็กนะครับ เพราะว่าปกติแล้วคันเหล็กเข้ามาก็ต้องเห็นกองเหล็กมันบ่เห็นกองเหล็กนะครับ คันเข้ามาก็คันบ่มีเหล็กก็พอกระเทินครับเสียค่าแรงที่มาซื้อครับพี่น้อง เขามาก็อยากเข้ามาเฮ็ดงานให้เต็มที่โลดนะครับ อันนี้คือการสันนิษฐานนะครับพี่น้อง แต่ว่าคันผู้ใดรู้จักอิหยังก็ คอมเมนต์เข้ามารายงานมาบอกกันนะพี่น้องเด้อสำหรับวันที่ยี่สิบ เก้านี้ เห็นเพิ่นลงไม่ว่ายี่สิบเก้าแล้วกับวันที่ห้าที่หกนี่ เป็นสองงานนะครับร่วมกันนี้ บัตรราคาสองร้อยหกสิบเก้าบาทนะพี่น้องแต่วันที่ยี่สิบเก้านี่ ผู้ที่มาแสดงคือวงสาวน้อย ไม่ใช่สาวน้อยไหมนกน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ นกน้อยเพชรบ้านแพงครับ ร่วมบัตรกันนะระหว่างวันที่ยี่สิบเก้าแล้วกับวันที่ห้าที่หกร่วมกันเนี่ยสองร้อยหกสิบเก้าบาทครับแล้วก็ส้มสามงานเลยครับสามมือเลย เป็นวางสันนะครับที่เป็นลง นำทีมโดยแม่นกน้อยอุไรพรแล้วก็พ่อชาลีน้องแป้งน้องก๊อฟบอกครับแล้วก็ น้องวิน้องจักรจันทร์ปานดำน้องคำมอดโอ้ทีมงานหลายคนครับลุงตู่ก็จำไม่ได้นะครับ คันผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยครับ ความจำไม่ค่อยดีนะพี่น้อง <laughs> แต่ก็อยากอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ อ้าวตามมาครับอากาศก็รู้สึกว่าสีร้อนๆคือเก่าแล้วครับ ยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียสครับมื้อนี้ครับพี่น้องร้อน ยี่มองนี่ก็โอ้ยสะอาดสะอาดมองไปก็ร่มตาร่มเย็นครับพี่น้องครับ นำทีมงานโดยพี่สมหมาย อ่าแล้วก็พี่มัดครับพี่น้องดูแลทั้งพี่ครับ มันก็คือนอนตากแดดเนาะเนี่ย บางคนกับ เอฟ ซี ถามว่าเป็นหยังขึ้น เพิ่นคือนอนอยู่หม้องนี้คือของมันหลายครับพี่น้องครับ ของมันหลายครับเวลาขนของขึ้นลงนี่มันก็ขึ้นยากนะขึ้นห้องครับมันมีห้องว่างอยู่เด้ครับ แต่ว่านอนรถน่ะมันสะดวกสบายกว่าคืออาจารย์นักดนตรีคือกันครับนอนแล้วก็ อย่างก่อนอยู่ในในในตู้แล้วใกล้ๆเลยไม่ต้องย่างขึ้นย่างลงไกลนะครับพี่น้อง ย่างขึ้นย่างลงมันยาก ย่างของขึ้นของลง โอ้ยลมพัดเย็นดีๆครับพี่น้องครับ เกิดหยังขึ้นกับโครงหลังคาเนาะครับสามมือได้เหมือนมือที่สามแล้วได้หยุดนะครับ น้องบุญรอดเป็นจังไงเนาะน้องบุญรอดครับ <laughs> ไปพบหมู่พวกใหม่คือสิดีอกดีใจเลยเนาะอยู่หม่องที่ว่าเขาเลี้ยงงัวหลายนะครับเพิ่นว่าครับ เอาไปเลี้ยงเติมน้ำกันครับพี่น้อง บ่คิดว่าอาจารย์หลอยบ่น้องบุญรอด <coughs> อ้าว ผู้ใดพี่น่ะนี่น่ะที่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปครับพี่น้องครับ ยี่สิบเก้าอย่าลืมครับเด้อเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานสาวน้อยเฮาอีกคือเก่าครับพี่น้องครับบัตรราคา สองร้อยหกสิบเก้าบาทแต่ว่าสามงานนะพี่น้องเด้อ ยี่สิบเก้าแล้วก็ที่ห้าที่หกครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้าโทรสอบถามได้นะพี่น้องเด้อ มันจะมีแผนกแอดมินแผนกบริการเพิ่นสิต้อนรับอย่างดีครับพี่น้อง บ่ต้องห่วง ผู้ใดจะมาให้เขากลุ่มก็เสียเงินแล้วก็โทรหาเพิ่นโลดครับ โอ้โล่งไปทางนี้เนาะ ปกติแล้วลมพัดเขามาบ่ได้เด้เพราะว่ามันมีสังกะสีอาจารย์นักดนตรีกั้นบัดนี้เอาสังกะสีออกแล้วโอ้ย ลมพัดเย็นซุยๆอยู่ครับครับ อันนี้ก็เริ่มไปแต่ความทรงจำน้องบุญรอดครับ เขาก็เริ่มออกห่วงแล้วครับออกรวงแล้วเนี่ยเริ่มโตขึ้นโตขึ้นแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวว่าอีกบ่เกินเดือนนึงก็คือสิได้จัดการแล้วนะครับ มันนี้ก็จะเป็นการเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็แบกกระสอบข้าวได้ปะเนี่ย อาจารย์นักดนตรีก็รู้สึกว่าสิเข้ามาพร้อมมื้อนี้นะครับซ้อมมื้อนี้นะครับพี่น้อง โอ้ไม่ตีกลองก็คือ โหดเลยพี่น้องไม่ตีกลองครับ โอ้ลึกเลย มาแล้วครับพี่น้องบรรยากาศอยู่แถววันโดมมันมีอย่างไรครับพี่น้องครับ พ่อแหลมกะกับแม่น้อยก็ยังพันมาคนสร้างก็ยังพันมา อันพักอยู่หอพักนี่ก็สิมีอยู่คู่ก้าคู่ปอกับอันแม่ หยังเกาะ แม่ติ๋มครับเห็นรถพออยู่นะครับ แต่แม่อสมเนี่ยบ่เห็นรถครับ โอ้ยแดดร้อนหลายครับโอ้ย ร้อนร้อนร้อนขนาด เพิ่งจะเก้าโมงครึ่งนี่พี่น้องหัวล้านเหลือมองๆแล้วครับครับ ทางบ้านบอสโจเพิ่นก็ยัง บ่ทันตื่นทีมงานเพิ่นก็ส่วนมากเพิ่นสิตื่นมาอั่นประมาณห้าโมงพู้นแหละครับพี่น้องห้าโมง กว่าๆเพิ่นก็สิออกมาทำความสะอาดหาอยู่หากินไว้ท่าแล้ว ตื่นเช้ามาก็บ่มีหยังเฮ็ดครับ เพราะว่าเพิ่นนอนดึก โทรศัพท์สายเข้าแอดมินมันรับการรับงานสั่งของออเดอร์หลายครับทีมงาน ทางสวนก็หญ้าเริ่มขึ้นแล้วครับเนี่ย แอดมินสมัยว่าจะจัดการให้โอ้ยสุดยอดทีครับพี่สมัยเฮา จะได้จะพี่สมัยจักสิบคนโอ้ยได้การเลยครับ ลมพัดเย็นวี่วี่ครับ อืม ผักนี่คืองามเลยวะ ขนาดมันมีคนหดน้ำก็งามเลยครับพี่น้องเนี่ย ปลา ปลาขี้ตู่ โอ้งาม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 แกงใส่ปลาครับพี่น้อง เนี่ย ทางขยะคือเห็นพี่สมัยเอาย่างไว้ฟังพี่เพิ่นเอาไว้ใส่อีกแล้วครับนะครับ ตามมาเบิ่งครับพี่น้อง อันนี้โต๊ะต้อนรับแขก โอ้สรุปแล้วหมองนี่เพิ่นเฮ็ดเป็น ช่องว่างจังซี่ล่ะครับต้นไม้มาปลูกคือเก่าครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังครับ เรียกว่าสีเฮ็ดหยังซะดอก อืม แสดงว่าเจ้าของบ้านเพิ่นบ่ยอมครับนี่ เพราะว่ามื้อมื้อที่เอาขยะไปถิ้มแล้วอั่นถังขยะสามถังนี่ พี่สมัยสิย้ายไปไว้ทางหลังทางหลังบ้านหม้อง เอฟ ซี แฟนคลับบอกอะนะครับ หม้องที่ว่าตั้งเมื่อกี้เนี่ย แสดงว่าให้พี่สมัยเอาคืนไว้หม้องนี้คือเก่าครับนี่ ที่แรกตั้งไว้หม้องนี้พี่สมัยว่ามันเหม็นน่ะนะครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยย้ายไปทางพู้นให้ แต่ว่าแม่บ้านเพิ่นสิ ให้ย้ายมันพี่มาครับเพิ่นก็เอามาตั้งหม้องนี้คือเก่าครับพี่น้องเอ้าบ่เป็นหยังครับ เอาตามเพิ่นนั่นล่ะครับพี่น้อง อ้าวโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อเบิ่งแล้วหมดแล้วก็ให้อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปนะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับไปแล้วครับพี่น้องอย่าลืมนะครับพี่น้อง กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คือเก่าครับพี่น้องสวัสดีครับ